สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูต้นเสี้ยวป่านะคะ เสี้ยวดอกขาว หรือว่าชงโคป่า มีอีกหลายชื่อเลยนะคะ แต่ต้นนี้จะเป็นดอกสีชมพูขาวนะคะ อันนี้คือกิ่งที่มันละลงมานะคะ เราก็ทำการตอนกิ่งไว้เนาะ วันนี้มาดูรากออกเยอะแล้ว เราก็จะตัดไปชำก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดกัน ก็ตัดมันออกมานะคะ เอาออกมาดูว่ามันได้ไซส์ประมาณไหนเนาะ กิ่งใหญ่เลยนะคะ อันนี้คือจะทดลองว่าถ้าเราตอนกิ่งใหญ่ออกมาแล้วเนี่ยมัน มันจะได้ดีแค่ไหนนะคะ คือมันจะออกดอก มันจะเป็นพุ่มไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้คือทั้งกิ่งเลยใหญ่ๆนะคะ อันนี้แยกออกมาดูชัดๆเนาะ อันนี้เฉพาะกิ่งที่ตอนได้เนาะ ก็จะเป็นอย่างนี้ใหญ่ทีเดียวนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาดูกันเนาะ